โจทย์การบวก สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ กลับมาแล้วเหรอจ้าลูก วันนี้ที่โรงเรียนคุณครูสอนอะไรบ้างจ๊ะ วันนี้คุณครูสอนเรื่องการบวกค่ะ ไม่ยากเลยค่ะคุณแม่ หนูทำได้ด้วยค่ะ เก่งมากลูก งั้นบอกแม่หน่อยว่าที่ครูสอนเรื่องโจทย์การบวก หนูเข้าใจว่ายังไงลูก ตอนแรกคุณครูทบทวนเรื่องค่าประจำหลักก่อนค่ะ คุณครูเอาเลข1ไปใส่ในตารางค่าประจำหลัก ก็จะทำให้1มีค่าดังนี้ค่ะ หลักหน่วยมีค่าประจำหลักเป็น1เท่ากับ1หน่วย หลัก10มีค่าประจำหลักเป็น10เท่ากับ1สิบ หลักร้อยมีค่าประจำหลักเป็น100เท่ากับ100หลักพันมีค่าประจำหลักเป็น1,000เท่ากับ1,000หลักหมื่นมีค่าประจำหลักเป็น10,000เท่ากับ10,000หลักแสนมีค่าประจำหลักเป็น100,000เท่ากับ100,000หลักล้านมีค่าประจำหลักเป็น1ล้านเท่ากับ1ล้าน หลัก10ล้านมีค่าประจำหลักเป็น10ล้านเท่ากับ10ล้าน หลักร้อยล้านมีค่าประจำหลักเป็น100ล้านเท่ากับ100ล้าน และ หลักพันล้านมีค่าประจำหลักเป็น 1,000 ล้านเท่ากับ 1,000 ล้าน หลังจากนั้นก็เป็นการบวกค่ะ เราสามารถหาผลลัพธ์จากการบวกได้โดยการนำตัวเลขในค่าประจำหลักเดียวกันมาบวกกันค่ะ เช่น ตัวอย่างโจทย์ หาผลบวกของ 12 บวก 15 ได้เท่ากับเท่าไหร่ หาผลบวกในหลักหน่วย คือ 2 บวก 5 ได้ 7 เขียน 7 ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลัก 10 คือ 1 10 บวก 1 10 ได้ 2 10 เขียน 2 ในหลัก 10 ดังนั้น 12 บวก 15 เท่ากับ 27 ค่ะ
เก่งมากเลยลูก แล้ววันนี้ลูกปุ๊กมีการบ้านอะไรไหม
หนูทำเสร็จตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหลังทานข้าวเสร็จพ่อจะตั้งคำถามเรื่องการบวก ถ้าปุ๊กตอบพ่อได้ พรุ่งนี้พ่อจะพาไปเที่ยวสวนส้มของคุณลุงกัน
หนูพร้อมแล้วค่ะคุณพ่อ
หาผลบวกของ 34 บวก 22 เท่ากับเท่าไหร่
ง่ายมากเลยค่ะ หาผลบวกในหลักหน่วยคือ4บวก2ได้6เขียน6ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลัก10คือ30บวกกับ2 10ได้50เขียน5ในหลัก10ดังนั้น34บวก22เท่ากับ56ค่ะ
เก่งมากจ้ะ พอถามคำถามต่อไปเลยนะ ข้อที่2ยากกว่าเดิมนะจ๊ะ 102 บวก 215 เท่ากับเท่าไหร่
ไม่ยากเลยค่ะคุณพ่อ วิธีการคิดก็เหมือนเดิม หาผลบวกของ102และ215ทำได้โดย หาผลบวกในหลักหน่วยคือ2บวกกับ5ได้7เขียน7ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลัก10คือ0 10บวกกับ1 10ได้1 10เขียน1ในหลัก10หาผลบวกในหลักร้อยคือ100บวกกับ200ได้300เขียน3ในหลักร้อยดังนั้น102บวก215เท่ากับ317ค่ะ
เก่งมากๆเลยลูก ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พ่อจะพาลูกไปเที่ยวสวนส้มของคุณลุงตามสัญญาจ้ะ
ว้าวถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปนอนก่อนนะคะคุณพ่อ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ เข้าใจการอ่านตารางเวลาและกำหนดเวลาต่างๆกันแล้วนะครับ
คุณพ่อและคุณแม่ได้พาปุ๊กมาที่ไร่ส้มของคุณลุง ปุ๊กตื่นเต้นที่เห็นไร่ส้มอยู่เต็มไปหมด ปุ๊กเห็นคุณลุงจึงเข้าไปไหว้และสวัสดี สวัสดีค่ะคุณลุง
เป็นไงบ้างปุ๊ก ไร่ส้มของลุงสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะคุณลุง คุณพ่อคุณแม่ดูสิคะส้มเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วเราไปหาที่นั่งพักกันดีกว่านะจ๊ะ เมื่อวานคุณพ่อถามปุ๊กเรื่องโจทย์การบวกไปแล้ว วันนี้คุณแม่ถามปุ๊กบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ 1020 บวก 2023 ได้เท่าไหร่จ๊ะ หาผลบวกระหว่าง 1020 และ 2023 ได้ดังนี้ค่ะ หาผลบวกในหลักหน่วยคือ 0 บวกกับ 3 ได้ 3 เขียน 3 ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลักสิบคือ2 10บวกกับ2 10ได้40เขียน4ในหลักสิบ หาผลบวกในหลักร้อยคือ0ร้อยบวกกับ0ร้อยได้0ร้อยเขียน0ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักพันคือ 1,000 บวกกับ 2,000 ได้ 3,000 เขียน3ในหลักพันดังนั้นคำตอบของ 1,020 บวก 2,023 เท่ากับ 3,043 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมปุ๊ก งั้นต่อไปเรามาหาผลบวกของจำนวนหลักหมื่นกันดีกว่า จำนวน 25,148 บวก 31,321 เท่ากับเท่าไหร่ หาผลบวกระหว่าง 25,148 และ 31,321 ได้ดังนี้ค่ะ หาผลบวกในหลักหน่วยคือ8บวก1ได้9เขียน9ในหลักหน่วย หาผลบวกในหลักสิบคือ40บวกกับ20ได้60เขียน6ในหลักสิบ หาผลบวกในหลักร้อยคือ100บวกกับ300ได้400เขียน4ในหลักร้อย หาผลบวกในหลักพันคือ 5,000 บวกกับ 1,000 ได้ 6,000 เขียน6ในหลักพัน หาผลบวกในหลักหมื่นคือ 20,000 บวกกับ 30,000 ได้ 50,000 เขียน5ในหลักหมื่น ดังนั้นคำตอบของ 25,148 บวก 31,321 เท่ากับ 56,469 ค่ะคุณแม่ ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆ คะ การบวกเลขที่มีจำนวนหลายหลัก2จำนวน เราสามารถใช้สมบัติการสลับที่ของการบวกในการหาคำตอบได้นะคะ เช่น 24 บวก 32 เท่ากับ 56 หากเราใช้สมบัติการสลับที่ของการบวก เราก็นำ 32 บวก 24 คำตอบที่ได้ก็เท่ากับ 56 ซึ่งคำตอบที่ได้เท่ากันค่ะน้องๆ ตอนนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าการบวกเลขที่มีจำนวนหลายหลักมิได้ยากเลย เพราะการบวก2จำนวนที่มีหลายหลักยังคงใช้หลักการเดียวกันกับการบวกจำนวน2จำนวนที่ไม่เกิน 100,000 ดังนั้นการแสดงวิธีหาผลบวกในแนวตั้งจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันด้วยนะคะ ทำกันได้ไหมคะเพื่อนๆ เรื่องโจทย์การบวกไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมหมั่นทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ วันนี้ปุ๊กมาเที่ยวไร่ส้มกับคุณพ่อคุณแม่ สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้ปุ๊กคงต้องกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกับเพื่อนๆครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ